The Truth เจาะลึกจริง
นักเขียนซีไรต์เตือนรัฐบาลระวังจะตกกระป๋อง เหตุจับปล่อยกลุ่มอภิสิทธิ์ชนอันธพาลป่วนเมืองทำลายหลักการของประเทศ จากกรณีที่แกนนำหลักของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวม 22 คน ต้องเข้ารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนคลองหลวง ในข้อหาจัดกิจกรรมชุมนุมพรบโรคติดต่อ พรบธงชาติดูหมิ่นเจ้าพนักงานทำให้เสียทรัพย์และมาตรา 112 ต่อมาค่ะทางด้านของนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินแกนนำกลุ่มคณะราษฎรก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่จะมีการถูกฝากขังในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ โดยได้ระบุข้อความค่ะว่าอาจมีการฝากขังในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้พวกผมกับเพื่อนนักศึกษาร่วม 10 คน มีกำหนดต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจากกรณีชุมนุมเซฟนิวมท.ซึ่งทางพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบตำรวจสลายม็อบเจ้าเก่าเจ้าประจำก็แอบเปรยๆว่าอาจมีการฝากขังซึ่งสอดคล้องกับข่าววงในจากทนายความว่ามีความพยายามจะเอานักศึกษาและประชาชนที่เคลื่อนไหวเรื่องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เข้าเรือนจำให้หมดภายในเดือนมีนาคมนี้พร้อมกับโพสต์ข้อความต่อว่าผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงหลุดปากออกมาว่าจะมีการส่งตัวฝากขังโดยทางด้านของนายภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองค่ะก็ได้โพสต์ข้อความประกาศไว้เลยว่าถ้าขังก็พังกันไปข้างหนึ่งในขณะที่ด้านของนายอานนท์นำพาแกนนำของกลุ่มคณะราษฎรเช่นกันก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่ทางเสี่ยโป้ถูกจับด้วยค่ะว่าจะมีการจัดแกนนำกลุ่มนักศึกษาโดยระบุข้อความว่าถ้าตำรวจฝากขังเพื่อนเราแล้วศาลไม่ให้ประกันก็เริ่มต้นม็อบอย่างเป็นทางการสถานที่และเวลาติดตามที่เพจเครือข่ายราษฎรและนอกจากนี้ค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีผู้ชุมนุมที่ถูกออกหมายเรียกให้มารายงานตัวอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นโตโต้ปิยรัตน์แอมมี่เดอะบอททอมบูรุ้งปนัสยาสำหรับบรรยากาศหน้าสภ.คลองหลวงนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำนวน 6 กองร้อยก็ได้มาตั้งแถวสกัดกลุ่มมวลชนที่จะเดินทางมาให้กำลังใจผู้ที่ถูกออกหมายเรียกทั้งหมด 22 คนหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงสอบปากคำแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและราษฎรทั้งหมด 21 คนตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนที่แจ้งข้อกล่าวหาอันเนื่องมาจากการชุมนุมหน้าสภ.คลองหลวงก่อนหน้านี้เสร็จสิ้นแล้วจึงได้ปล่อยตัวทั้งหมด 21 คนทันที โดยกลุ่มมวลชนที่รออยู่ต่างแสดงความดีใจที่ทั้งหมดเนี่ยได้รับการปล่อยตัวโดยปราศจากเงื่อนไข โดยทั้งเพนกวินพริษฐ์ รุ้งปนัสยาและไม้ภานุพงศ์ก็ได้กล่าวค่ะว่าวันนี้ที่ได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกก็ได้เจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าวันนี้พวกเรามาตามหมายเรียกของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีเจตนาที่จะหลบหนีมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ สำหรับข้อกล่าวหาที่ผู้ชุมนุมถูกออกหมายเรียกก็คือ กรณีเรียกร้องปล่อยตัวของนายสิริชัยนาถึง เมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ก็มีผู้ได้รับหมายเรียกผู้ต้องหาอย่างน้อย 12 ราย โดยหมายเรียกระบุข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน พรบโรคติดต่อและดูหมิ่นเจ้าพนักงาน พรบควบคุมการโฆษณา และข้อหาชักธงอันไม่สมควรล่าสุดทางด้านของนายวิมลไซนิ่มนวลนักเขียนซีไรต์ชื่อดังก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการจับกุมและปล่อยผู้ต้องหาโดยได้ระบุข้อความเขาว่าตอนเป็นม็อบไม่ชนะตอนนี้เป็นอันธพาลป่วนเมืองอาจชนะเพราะคนทั่วไปเหนื่อยหน่ายกับการจับๆปล่อยๆของรัฐบาลต่อไปจะกลายเป็นการดูดายและกลายเป็นเรื่องของพวกมึงและอาจส่งผลถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าที่รัฐบาลคณะนี้จะตกกระป๋องเพราะไม่สามารถรักษาหลักการของบ้านเมืองไว้ได้พร้อมแฮชแท็กประนีประนอมนั้นดีแต่ถ้าทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นมันจะนำโทษมาสู่รัฐเอง พร้อมทั้งโพสต์ข้อความอีกค่ะว่าอภิสิทธิชนความเมตตาที่ผิดกาลเทศะและบุคคลที่เป็นเรื่องของสังคมไม่เพียงเปิดโอกาสให้แก๊งอันธพาลย่ามใจทำอะไรก็ได้ตามใจตนแต่ยังทำลายหลักการของประเทศและการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยอย่าให้เกิดอภิสิทธิ์เฉพาะพวกที่ประกาศสร้างความเท่าเทียมทุกคนต้องเท่าเทียมกันตามกฎหมายกฎหมายใดไม่บังคับใช้ก็ยกเลิกไปเพราะถ้ามีอยู่แต่ไม่ใช้มันจะสร้างอภิสิทธิ์ชน
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย